เทอมนี้ถ้าน้องๆ อยากทำหุ่นยนต์เป็น เขียน coding ได้ มาเลยค่ะ ที่ MicroBrain Academy อยากเชิญชวนน้องๆ อายุ สิบสามถึงสิบแปด ปี มาเปิดโลก Robot and Coding กับค่าย Digital Kid Little Engineer มาค่ายนี้น้องๆ จะได้เรียนรู้เรื่องของดิจิทัล Coding และสมองกลจากนี้ยังมีกิจกรรมสุดสนุกที่เตรียมไว้ให้น้องๆ อีกเพียบเลย ไปฟังรายละเอียดกันดีกว่าค่ะ
ในค่ายนี้นะครับน้องๆจะได้สร้างหุ่นยนต์และเขียนโปรแกรมด้วยตัวเอง อีกทั้งยังได้เรียนรู้พื้นฐานอิเล็กทรอนิกส์และการเชื่อมต่อเซ็นเซอร์ต่างๆเข้าด้วยกันอีกด้วยครับผม แน่นอนครับว่ามาค่ายหุ่นยนต์แล้วก็ต้องสร้างหุ่นยนต์เป็น และเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์เป็นกันใช่ไหมล่ะ แต่สิ่งที่จะได้เพิ่มไปอีก นั่นก็คือทักษะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเป็นระบบนั่นเอง ทั้งนี้น้องๆยังจะได้ทักษะการบูรณาการ ความรู้ด้านอิเล็กทรอนิกส์ที่เรียนในค่ายนี้ เพื่อไปผสมผสาน และใช้กับวิชาคณิตศาสตร์และฟิสิกส์เพื่อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์แบบรู้จริง เพื่อนำไปต่อยอดและใช้งานได้ในอนาคตนั่นเอง